สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับผม สำหรับ section นี้นะครับเราจะมาแนะนำการเข้าถึงโปรแกรมทางด้านสถิติ และก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ที่นักศึกษาควรจะทราบนะครับผม ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ พี่ชื่อพิกกี้นะครับผม ว่าที่ร้อยเอกสำริดมัชชานะครับผมเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ อยู่ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีครับผม โดยเนื้อหาที่เราจะ พูดคุยกันวันนี้นะครับมีทั้งหมด 4 เรื่องนะครับผม โดยเรื่องแรกครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับ การสมัคร Account สำหรับใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผม การสมัครอีเมล แล้วก็การเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผม ซึ่งหลักๆนะครับ ถ้าน้องๆจะใช้งานซอฟต์แวร์ทางด้านสถิติ หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับ น้องๆจะต้องมี Account เหล่านี้ก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องสมัครก่อนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเราก็จะต้องติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ที่ ให้สามารถใช้งานภายนอกเครือข่ายได้นะครับผม แล้วก็พี่ก็จะแนะนำนะครับว่า คณะมีโปรแกรมอะไรให้บ้างนะครับ แล้วก็มหาลัยมีโปรแกรมอะไรให้บ้างครับ ที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับผม แล้วก็ จะแนะนำนะครับว่าเราจะไปติดต่อหาโปรแกรมหรือว่าไปดาวน์โหลดโปรแกรมได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับผม สำหรับการสมัคร Account นะครับผม ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ home.kku.ac.th/account นะครับผม เมื่อเราเข้าไปได้นะครับ ให้เรากรอกรหัสนักศึกษานะครับผมก็จะเป็นเลขนักศึกษา 10 หลักนะครับ ไม่ต้องมีขีดนะครับผม เสร็จแล้วก็ป้อนรหัสบัตรประชาชนนะครับ โดย Account ตัวนี้นะครับ เราจะใช้สำหรับการใช้งาน Wi-Fi นะครับ ก็จะมีตอนนี้เรามีให้บริการอยู่ 4 สัญญาณนะครับ ก็คือมี KKBS Wi-Fi มี KKU Wi-Fi KKU Wi-Fi at True แล้วก็ Eduroam นะครับผม อันดับแรกเราต้องสมัครตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อได้เสร็จนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะไปสมัครอีเมลนะครับ โดยอีเมลของนักศึกษานะครับ จะเป็น @kkumail.com นะครับ โดยให้เราเข้าไปที่ account มี s นะครับ เติม .kku. โทษทีเดี๋ยวค่อยตัดออกเนาะ โดยให้เราเข้าไปที่ account มี s นะครับผม .kkumail.com/sign up นะครับผม อันนี้ก็ให้เรากรอกรหัสนักศึกษานะครับ 10 หลัก เสร็จแล้วเขาจะถามรหัสผ่านนะครับ โดยรหัสผ่านก็คือได้มาจากตัว account อินเทอร์เน็ตที่เราสมัครเมื่อสักครู่นะครับผมก็จะเป็นตัวนั้น เสร็จแล้วเราก็กรอก verification code นะครับ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนครับ 1 2 3 4 5 จนสิ้นสุดแล้วเราก็จะได้ตัวอีเมลมานะครับ จะเป็น user@kkumail.com นะครับผม ซึ่งเมลนี้นะครับเราก็จะใช้ติดตัวเราไปนะครับ จน จบการศึกษาเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเราจบการศึกษาก็ยังสามารถใช้งานต่อได้นะครับผม ในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับตัวนี้เราจะผูกไว้กับตัว Gmail นะครับอีเมลที่เราใช้งานจะเป็น service ของ Gmail เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เราให้เราเปลี่ยนที่ password ไปที่ลิงก์นะครับ password.kku.ac.th นะครับผม กรอกรหัสนักศึกษานะครับ ของเราหรือว่าเป็นตัว KKU Mail นะครับ ที่เราสมัครไว้นะครับ แล้วก็ กรอก verification code นะครับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็มีขั้นตอน 1 2 3 นะครับ ถ้าสำเร็จระบบก็จะบอกว่าสำเร็จนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งาน ระบบเครือข่ายนอกมขนะครับ อันนี้ก็จะเป็น service ที่เวลาเราเข้าไปยืมทรัพยากรห้องสมุด หรือว่าไปใช้ฐานข้อมูลนะครับ ที่ห้องสมุดบอกรับนะครับ เราจะต้องติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เพื่อ ให้ระบบ แจ้งทางผู้ให้บริการนะครับว่าเราเป็น บุคลากรหรือว่าเป็นนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยขอนแก่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้ service หรือว่าใช้บริการต่างๆ ที่ มหาลัยบอกรับนะครับได้นะครับผม โดยให้เราเข้าไปที่ vpn.kku.ac.th นะครับผม สำหรับตัว Windows นะครับ ให้ดาวน์โหลดตัวไฟล์นะครับที่ทำลูกศรไว้ให้นะครับ แล้วก็ศึกษาตาม manual ได้นะครับ manual มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ให้เราทำตามคู่มือได้เลยนะครับ เมื่อทำเสร็จก็จะสามารถล็อกอินแล้วก็ใช้งานเสมือนเราอยู่ใน มหาลัยได้นะครับทั้งที่เราอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ การสืบค้นหรือว่าใช้ทรัพยากรของห้องสมุดได้นะครับผม ส่วนระบบปฏิบัติการอื่นๆนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดได้ตามระบบปฏิบัติการของเราได้เลยนะครับผม คือมี eView 7 นะครับผม มี M+ แล้วก็ GEMPAK นะครับผม ส่วนฐานข้อมูลก็จะเป็น Thomson Reuters นะครับ อันนี้ติดตั้งมาอยู่ที่ศูนย์เซตนะครับผม ของมหาวิทยาลัยนะครับ มีตัว SPSS นะครับผมมีเวอร์ชัน17 19 แล้วก็ล่าสุดจะเป็น 26 นะครับ มี AMOS เวอร์ชัน26 นะครับผม มี Stata เวอร์ชัน10 แล้วก็มี MATLAB นะครับเวอร์ชัน R2020A นะครับผม โดยซอฟต์แวร์เหล่านี้ครับเราสามารถใช้บริการได้ฟรีนะครับสำหรับนักศึกษาแล้วก็บุคลากรมขนะครับผมสำหรับแหล่งดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าในการดาวน์โหลดนะครับ จะต้องเป็นบุคลากรหรือว่าใช้ Account ที่เป็นของบุคลากรนะครับ ในช่องทางที่มหาลัยกำหนด เพราะฉะนั้นสามารถติดต่อได้ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครับ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีชั้น 2 อาคาร BS02 นะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ มีห้องเดียวครับ ก็ติดต่อพี่เลยก็ได้ หรือว่าพี่ๆที่อยู่ในห้องนะครับ ติดต่อได้หมดเลยนะครับ ผมในการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของ การใช้งาน Wi-Fi eduroam นะครับผม อันนี้เราจะต้องมีการ เซตค่า ในการติดตั้งเบื้องต้นนะครับสำหรับระบบ Android นะครับ แล้วก็ iOS สำหรับ Android นะครับ ให้เราเลือกสัญญาณ ถ้าเราเปิดเจอสัญญาณนะครับที่เป็น eduroam นะครับ ให้เราตั้งค่าตามนี้เลยนะก็คือเราเลือกเป็น วิธีการ Connect นะครับให้เลือกเป็น Peer นะครับ PEAP นะครับ การตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ให้เราเลือกแบบไม่มี ใบรับรอง CA นะครับ ก็คือเลือกแบบไม่ต้องตรวจสอบนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลการระบุตัวตนนะครับ โดย เราจะใช้ username จากอีเมล @kkumail นะครับ แต่ไม่ต้องใส่ @kkumail เอาแค่ user ข้างหน้ามานะครับ เสร็จแล้วตัว at นะครับ ให้เราต่อด้วย casia นะครับ .kku.ac.th user เดิมเรานะครับ ของเรามันจะเป็น user@kkumail.com นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น user@casia.kku.ac.th แล้วก็ใช้รหัสผ่านเดียวกันนะครับผมในการล็อกอินสำหรับระบบ Android นะครับ อาจจะต้องเซตเยอะนิดนึงนะครับ ระบบ iOS นะครับผมเราก็เลือก eduroam เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ใช้ username password เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น user@casia.kku.ac.th นะครับ โดย user นี้จะมาจากตัว user @kkumail นะครับ แต่เราจะไม่ใช้ตัว kkumail เปลี่ยนแค่ข้างหลังนะครับ ระบบ iOS ก็เลือกสัญญาณเสร็จแล้วก็กรอก username password นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับสัญญาณ eduroam นะครับ เราสามารถใช้งานได้ที่ต่างมหาลัยได้นะครับ โดยใช้ username password เดียวกันนะครับ หรือแม้แต่เราจะไปต่างประเทศนะครับ ถ้าเจอสัญญาณ eduroam เราสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ connect ใช้ Wi-Fi ได้ฟรีเลยนะครับผม หากมีปัญหาหรือมีอะไรนะครับ ต้องการโปรแกรมหรือว่าติดตั้งโปรแกรมครับ ก็ สามารถติดต่อพี่ๆนะครับ ได้ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครับ ชั้น 2 นะครับผมก็ยินดีให้บริการน้องๆทุกท่านนะครับผม สำหรับ session การแนะนำการเข้าถึงโปรแกรมทางด้านสถิติ และก็การวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับน้องๆนะครับ ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ